นี่อ่ะ อื้อหือ มา มา สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน ไป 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 กินก่อน อื้อหือ นี่ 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 นี่ครับ มะยมชิด มะยมชิด แก่นใหญ่ๆ มีคนอยู่ด้านหลังด้วย <laughs> อันนี้แค่กับ ไป หยอกก่อนไป ลองเอามือนะ มีน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มครับ อันนี้ไป
เปรี้ยวไปแก่เลย
อื้อหือ ใส่อีกเลย อุ้ย น้ำจิ้ม นี่ครับ มา นี่อ่ะ อื้อหือ มา ไปกินกะ อ่ะ อื้อหือ
นี่หนูเลยก็ ชิม
อื้อหือ อื้อหือ มา อื้อหือ อ่ะ แค่นี้เนาะ นี่เนาะ เว้ย ยั่วๆ ยั่วๆ น้ำพริกแหมหัว มีผู้สนับสนุนเขาไหมเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ มา กินต่อไป กินต่อไป สุด สุดเลยครับ เดี๋ยว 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 เอาขึ้นมาอีกเลย บด บดขึ้นมาอีก อื้อหือ น้ำพริกน้ำปลาหวาน อร่อยไหม เลอะปากหน่อย
เนี่ย
เผ็ดๆ สะใจ หดขึ้นมาอีกเลย เออ เดี๋ยว มาอีกเลย เต็มปากเต็มคำนี่มาครับ นะ <laughs> อร่อยก่อ เอาอีกไหม ฮะ เอาอีกไหม นี่บ่ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ มาอยู่หลังพอนี่ อื้อหือ ยื่นขึ้นเลย ยื่นขึ้นเนาะ ฉีกอีกเลย ลุก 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 แล้วก็ น้ำส้มนะ มาครับ มา ส้มอ่ะ ไป มาครับ นี่ จัดไป นี่เลย กดมาปี ลำบากหน่อย นี่ครับ จ้ะ สุดยอด ไป
เอ๊ะ
<laughs> เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกเหรอ เอาเองเลย มา อร่อยเหรอ
เหนียว
เหนียว เดี๋ยวล้างมือเนาะ
เอ้า ทำไมพ่อไม่เอาช้อนอะ
เอาละ ให้มือละ <laughs> เหรอ อร่อย เห็นไหม เห็นไหมครับ หวานละ สุดยอด มะยมชิด มะยมชิดครับ ไป มะยมชิด หวานๆ ส้มๆ มันๆ สุดยอด ไป ไปแล้วไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมนะครับ กับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับผม เป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปเนาะ ไป วันนี้เราอีกก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอตัวก่อน มา ปีมา มาสวัสดีก่อน เร็ว สวัสดีก่อน สวัสดี FC ก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ